ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ มาพอกันเนาะจ้า มื้อนี้กับวันที่1เนาะจ้าเนาะ ตอนนี้กับประมาณ 2 ทุ่มเนาะจ้าเนาะ แอดมินก็ได้มาอัดคลิปเนาะจ้า แอดมินก็ ที่แอดมินบอกไว้ว่า คลิปนี้พ้อกับเลขรัฐบาลไทยเนาะจ้าเนาะ ที่ว่าแอดมินสิเอาลงให้ แต่ว่าแอดมินกะบ่ทันได้มีเวลาเนาะจ้าเนาะ พอดีแอดมินมีเวลาแล้ว แอดมินก็เลยฟ้าวมาเอาลงให้ท่านผู้ชมเนาะจ้าเนาะ แล้วก็แอดมินกะสิมาบอกบุญพร้อมเนาะจ้า ก็เป็นตัวเลขของปู่ อยู่ทางบ้านแอดมินเนาะจ้าเนาะ ที่ท่านจะสร้างกำแพงวัดเนาะจ้า งวดที่แล้วแอดมินเคยลงให้เนาะจ้าเนาะ แต่ว่างวดนั้นบ่เข้าเนาะจ้าเนาะ งวดนี้กะมาตามต่อเนาะจ้า ตามที่เห็นนี่เนาะจ้าเนาะ ตามที่ท่านผู้ชมเห็นท่านผู้ชม เหลียวเห็นตัวใดแน่เนาะจ้าเนาะ แต่แอดมินว่า เลขก็งามอยู่เนาะจ้า แต่ว่าสิเป็นเลขดังเนาะจ้าเนาะ แอดมินว่าน่าจะเป็นเลขดัง น่าสิดังอีกแล้วเนาะจ้างวดนี้บ่แม่นอั้นเบิดแล้วบ่เนาะจ้าเนาะ เลขของปู่ เป็นเลขบนเด้อจ้าเด้อ เป็นแนวทางเลขบนปู่เพิ่นบอกมาเนาะจ้าเนาะ เป็นแนวทางบนเนาะจ้า ตรงใจถึกใจท่านใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ แอดมินก็นำมาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะจ้าเนาะ แล้วก็แอดมินมาบอกบุญนำเด้อจ้าเด้อ ปู่เพิ่นจะสร้างกำแพงวัดเนาะจ้าเนาะ ก็สร้างแล้วล่ะ แต่ว่า ปัจจัยยังบ่ทันให้พอเนาะจ้า แอดมินก็เลยมาบอกบุญต่อเนาะจ้าเนาะ เพื่อท่านใด ที่อยากจะร่วมทำบุญสร้างกำแพงวัดเนาะจ้าเนาะ ก็ให้โอนเข้ามาหมายเลขบัญชีของแอดมินได้เลยเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวแอดมินสิขึ้นหมายเลขบัญชีไว้ให้เนาะจ้า ท่านผู้ชมก็อาจจะสงสัยเนาะจ้าเนาะว่า เป็นหยังคือเอาหมายเลขของแอดมินเนาะจ้าหมายเลขบัญชี เพราะว่าทางวัดเพิ่นยังบ่ทันได้มีบัญชีเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยให้โอนใส่ของแอดมินก่อนเนาะจ้ะ วัดนั่นก็เป็นวัดบ้านของแอดมินเองเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมบ่ต้องห่วงเนาะจ้ะ ท่านใดที่ร่วมทำบุญแล้ว เงินแอดมินก็สิโอนไปทางวัดเบิดซุบาทซุสตางค์เนาะจ้ะเนาะ แอดมินบ่มีส่วนได้ส่วนเสียนำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แอดมินก็นำบุญมาบอกต่อท่านผู้ชมเนาะจ้ะเนาะ ร่วมทำบุญ 5 บาท 10 บาทเนาะจ้ะเนาะ ตามที่เห็นเนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขตัวใดแน่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแอดมินเห็นเป็นตัวเลขนี่เนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีโชคหมาน ทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า